กาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มะยังพันเต วิสุราคณาทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีรานิยาจามา ทุติยามปิมะยังพันเต วิสุวิสุราคณาทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีรานิยาจามา ตาติยามปิมะยังพันเต วิสุวิสุราคณาทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีรานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tisaraṇagamanaṃ niṭṭhitaṃ.
Āma bhante.
Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti,
Sādhu.
sīlena bhogasampadā,
Sādhu.
sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye.
Sādhu bhante. Sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbadukkhavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbabhayavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbarogavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ.
เพิ่นเอาก็เข้ามาเฮาจังสอน
ภลิตวานเมตังสเมตาปะทันตา อาวิกิตจิตตังภลิตังภานันตุ สักเค กาเมจารุเปกิริสิกรตเต จันตาลิเค วิมาเน ทิมเปรันเตจะคาเมนตรุวนาคาเน เคหาวัตุมิเขเต ภุมมานจยันตุเทวานชลทลวิสเม ยาคาคันธปนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวาลวัญจนัง สาธโวเมสุนันโต ธัมมัสสวนกโรยัมภทันตา ธัมมัสสวนกโรยัมภทันตา ธัมมัสสวนกโร อายัมภทันตา
หมอลำเลยพระครูบ้านนางลำเลย
บ้าน บ้านหมอลำบ่
เอาไว้นะ
อ๋อ
บ้านนางลำก็ได้
ไปฟ้อนสลองพญานาคม่วนบ่ล่ะแม่ออก ม่วนคักบ่
ม่วน
ม่วนคักนะ
ไม่ออกเก่งก็เว้านั่นแหละม่วนอยู่ <laughs> วันนี้เดินไหนมีหน้าบ่พระครู
พุ่นละมีหน้า
บ่มีแม่นบ่
ช่วงนี้บ่ทันมีงานอยู่
จ้า
มีหน้าพุ่นละ
ถ่ายเอารูปนั่นเด้อเด้อ
แล้วสลองโบสถ์พุ่นละ
เด้อซอย ใส่มันสิเฮซอย
พ่อผอง และแม่อุ่นอาถาน ผู้ที่ทำการล่วงลับไปแล้ว ถ้าท่านตกทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าท่านถึงสุขแล้ว ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป อะหนึ่ง ขอให้พบนักปราชญ์ พบศาสนา มีทรัพย์โภคา ขอให้มีปัญญา เป็นสัมมาทิฏฐิ ทุกๆชาติ ตราบเท่า สิ้นอาสาวะไขนุ่นเทิน ตีข้องให้นะครับตีข้องให้แน่ อธิบายเลยครับ
นั่งโต๊ะเด้อพี่นั่งทั้งพี่ที่ปูสาดหลายๆที่
นั่งโต๊ะแล้วก็ปวดขา
ผู้ใดคนลูกจี๊ดคือไปบ่ได้
ได้เอาลูกไป
เห็นไม่แดงแล้วบอกนั่งกินแล้ว แดงก็จะเข้าเมื่อได้กินข้าวกิน แต่ก่อน
เอามือนอน
เฮ้ยนั่งยาก
ไม่ถ้วยนะเอาในถ้วยกันมา
ไม่แน่ยาก เอามาให้เด็กได้ น้ำเอาจอกเออน้ำได้แล้วโตเด้
จะไปนั่งนอกเด้อ
ได้แล้ว
เตรียมตัวหยาดน้ำนะครับเด้อ
2 3 4กรวดน้ำรับพรเด้อบัดนี้เด้อ
พร้อมแล้วบ่ครับพร้อมแล้วบ่ข้างนอกพร้อมแล้วบ่
ยะถาวาริวหาปุลาปาริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิสโต สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถา มณิโชติรโสยถา
วิติโย
วิวันจันตุสัพพโลโค วินัส
สตุมา
เตภวัตวันตรายโยสุขีที
กาย
ยุโกภวะภิวาทนะ เลสเนจังวุธาปจาย
โน
จตารโอธรรมาวัฏัน
ติอายุวันโน
สุขัง ภา
ลั
อายุโทภละโททีโล
วัน
โทปฏิภาณโทสุขาสถานตา
เมธา
เวสุขังโสอธิคาจติอายุตัต พลังวันนังสุขังจะปฏิภาณ
โทเทคายุยาสวาโหติยานทยานทุป
ปปัจจะ
ติ
ภวตุสาปมังคลังลาคัน
ตุสัม
พระเทวตาสาภพุทธา
นุภา
เวนัสทธาโสทีภวันตุเต
ภวตุสัพพมัง
คลังลาคันตุสั พเทวตา
สัมปธรรมา
นุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต
ภวตุสัพ
พมังคลังราคันตุสาปเท
วตาสัมปสังฆานุ
ภาเวนัสทธาโสทีภาวันตุเต อิมินาปุญญกัมมินาอิเมนาโอเทเสนาจาคิปัง
สุลเพ
เจวตันหุปาทานาเชทานังเยสันตาเนหินาธรรมายาวะ
นิพพานโต
มามังนาสันตุสัพพทาเยวายัสสะสะโตภเวภเว
อุสุจิตัง
สติปัญญาสันเลโควิริยามีนามาลาลาพันตุโน
กาสังกาตุนจัง
วิริเยสุเมพุทธาธิปาวโรนาโทธัมโมนาโทวารุต
นาโท
ปัจเจกาพุทโธจะสังโฆนาโทตาโลมามังเตโสตมา
ภาเวนะ
มาโลกาสังละพันตุมา ลาจิตปันลังเกสีเสปทา
โก
อภิเสเกสาภพุทธานังอาคาปโต
ปมวน
สุนาคาตังสุมังคลังสุปาพาตัง สุขโนสโมโหโตจะสุเยตังพระมจา
ริสุปทา
กินังกายกัมมังวาจากัมมัง
กินัง
ปทากินังมโนกัมมังปณิทิเต
ปทากินา
ปทากินานิกาตวานรพันตเท ปทาคิเน
สาธุ